สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บ ผลมะม่วงหาวมะนาวโห่กันนะคะ ปลูกอยู่ที่บ้านค่ะ มีอยู่ต้นเดียวค่ะ ออกผลทุกปีนะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ ต้นนี้ก็อายุหลายปีอยู่ค่ะ ผลกำลังออกเยอะกำลังสุกค่ะ เต็มต้นเลย เราจะเก็บไปทำน้ำสมุนไพรไว้ดื่มนะคะ อร่อยมากนะคะ น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ เราก็จะเก็บเอาลูกที่มันสุกนะคะ เยอะเลยค่ะ เห็นต้นแค่นี้ออกผลเยอะนะคะ พอได้เก็บไว้ทำน้ำสมุนไพรดื่มค่ะ มาค่ะ มาเก็บด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ช่วยกันเก็บหน่อยค่ะ เยอะเลย ลำต้นก็แค่นี้แหละค่ะ เก็บมาได้หมดแล้วนะคะเพื่อนๆ ที่เห็นนี่นะคะ ทีนี้เราก็จะเด็ดเอาไปล้างนะคะ เด็ดออกจากใบจากก้านนะคะ เอาไปล้างน้ำให้ยางของมะม่วงหาวมะนาวโห่ออกนะคะ ล้างสักประมาณสามน้ำสี่น้ำนะคะ แล้วเราก็จะเอามาใส่เครื่องปั่น ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ ปั่นแล้วเราก็ใส่น้ำเปล่านะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปปั่นแล้วเอาน้ำเปล่าผสม เราจะทำแบบนี้โดยไม่ต้องใส่น้ำเชื่อมไม่ใส่อะไรนะคะ ปั่นให้ละเอียดแล้วก็เอามาใส่น้ำเปล่า แล้วก็เอามากรองนะคะ กรองแล้วก็ใส่ขวดไว้ดื่มนะคะ เป็นน้ำสมุนไพร อร่อยมากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ สีสันน่าดื่มไหมคะเพื่อนๆ สีธรรมชาติเลยนะคะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ ลองทำไว้ดื่มดูนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ เก็บได้นานค่ะ เก็บได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ เราเอาแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ รสชาติก็ยังเหมือนเดิมเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามารับชม เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ